ใครจะเชื่อครับว่าดาวซัลโวเซเรียอาตอนนี้จะเป็นกองหน้าที่เพิ่งย้ายมาเล่นในอิตาลีได้เพียง 2 ฤดูกาลแบบยังไม่เต็มปีครับ และก็ไม่ใช่นักเตะจากทีมเจ้าพ่อกัลโช่อย่างยูเว่อินเตอร์นาโปลีหรือมิลานและโรม่าด้วยครับ เพราะเขาคือ Mateo Retegui ครับเลือดอาร์เจนไตน์ที่เข้ามารับงานต่อลามุสฮอยลุนถัดมาอีกหนึ่งฤดูกาลครับและณปัจจุบันครับเขาได้กลายเป็น Fox in the Box ที่จมูกไวราวกับมีพรายกระซิบครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาจนฤดูกาลนี้กดไปแล้ว 21 ประตูกลายเป็นดาวซัลโวแห่งกัลโช่เซเรียอาได้สำเร็จครับถึงแม้ฤดูกาลที่แล้วของเขากับเจนัวจะยังไม่เปรี้ยงป้างมากนะครับยิงได้เพียง 9 ประตูในทุกรายการจาก 31 แมตช์นั่นก็เนื่องด้วยอาการบาดเจ็บหัวเข่าและกล้ามเนื้อที่รบกวนปั่นป่วนเจ้าตัวไปเกือบครึ่งฤดูกาลเลยทีเดียวครับแต่ทว่าพอได้ย้ายมาอยู่กับ Atalanta ในปีนี้ด้วยค่าตัวประมาณ 21 ล้านยูโรครับก็ถือว่าเป็นสูงไม่ต่ำจนเกินไปสำหรับกองหน้าสไตล์อเมริกาใต้ในวัย 25 ปี และนี่ก็ถือเป็นการจดปากกาเซ็นเพื่อแจ้งเกิด Fox in the Box คนใหม่ให้อิตาลีและทั่วโลกรับรู้อย่างพร้อมเพรียงกันครับ 90% จากการทำประตูได้ในฤดูกาลนี้ของ retegui ทั้งสิ้นนั้นครับเรียกได้ว่ามาจากในกรอบเกือบจะทั้งหมดเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเข้าชาร์จครับขึ้นโหม่งรอซ้ำดับ 2 เจ้าตัวก็ใช้โอกาสคมๆแบบที่ถูกใจเหล่าสาวกเทพธิดา Atalanta สุดๆครับฟอร์มดีและค่าตัวไม่สูงแบบนี้ครับไม่แน่ทีมใหญ่ๆในยุโรปอาจจะจ้องกันอยู่ตาเป็นมันครับ